ฟ้าครึ้มๆวันนี้ปลายปี แต่กล้วยไม้ก็ยังออกดอกสวยนะ นานทีปีหนเขาจะออกดอกให้สักทีนะครับเพื่อน นี่นะ ช่อยาวเลยนะสองช่อเลย นี่ เทียบกับมือ ประมาณ ยาวสัก3ฝ่ามือได้นะเนี่ย สองช่อสวยๆ พันอะไรละจำไม่ได้ละ ดอกสวยมากๆนะเหลือง เดี๋ยวไปหาชื่ออีกทีนะ เคยรู้แล้วว่าชื่ออะไรแต่ลืม นานๆออกทีจำไม่ได้นะครับ โอเค สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ กล้วยไม้สวยๆยามบ่าย